ฮนาดูเซตสวัสดีครับเป้ครับ
สวัสดีครับ บัมครับ
วันนี้เราจะมา spoil
เรื่อง
นางสาววันดากับนายวิเชียน
มาแล้ว
มาแล้ว WandaVision
ครับผม
โอ้โห เอาแบบขึ้น spoiler alert ก่อนเลย
อ่ะ
ใครที่ยังไม่อยากรู้เรื่อง
อย่าเพิ่งดู
ข้ามไปเลย
อย่าเพิ่งดู
<laughs> ไปหาดูก่อน
โอเค
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ครับ
เพราะว่าเราจะ spoil แบบหมดอะหมดเปลือก เอาความรู้สึกหลังดูจบก่อน
โอเค
สรุปคร่าวๆก่อน เอาความรู้สึกก่อน คือเรื่องแรกเลยเนี่ย มึน
งงว่าอะไรทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
งงไหม เออ คืองงก่อน อันแรกเนี่ยงงยอมรับแล้วงง
ครับ
อย่างที่สองคือต้องยอมรับว่าทาง Marvel Studio เนี่ย กล้า
กล้า กล้าที่จะทำแบบนี้
กล้าเล่นน่ะ คือแบบโอ้ฉีกอ่ะ คือไม่แปลกใจแล้วทำไมถึงตัดสินใจเอาเรื่องนี้มาเป็นซีรีส์
อืม
เพราะถ้าเป็นหนังใหญ่เนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้หรอก
เรียกว่ามีเวลาดีกว่า ซีรีส์มีเวลาที่จะปั้นอะไรไปเรื่อยๆก่อน
อ่ะ แล้วก็วิธีศาสตร์ในการเล่าเรื่องของหนังใหญ่อ่ะ กับของทีวีซีรีส์อ่ะ มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันครับ
มันไม่สามารถเป็นหนังใหญ่ได้อ่ะอันเนี้ย <laughs> คือคงไม่มีใครกล้าเอามุกเนี้ย
<laughs> ไปออกเฉยๆอ๋อโอเค
ไปออกหนังใหญ่
ครับ
เจ๊ง <laughs> เจ๊ง ขายไม่ออก ไม่มีคนซื้อตั๋ว เพราะว่าเล่นเป็นซิทคอมเลย
ใช่
เหมือนเราดูซิทคอมเรื่องนึงอยู่เลย
ใช่ มีเสียงหัวเราะมีอะไรเป็นซิทคอมแท้ๆเลย
เออผมหาข้อมูลมา
ครับ
ซิทคอมเนี่ย ใน WandaVision ตอนที่หนึ่งนะ เฉพาะตอนที่หนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เหมือนยุค ห้าสิบ หกสิบ
อื
ช่วงห้าสิบ
ม
หกสิบ
ช่วงพันเก้าร้อยห้าสิบอือฮึ
พันเก้าร้อยหกสิบ
ครับ
ของอเมริกาเขา
ครับ
คือทีวียังเป็นขาวดำอยู่
อ๋อ ใช่
black and white มาเลย
ครับ
และเรื่องเนี่ย คล้ายๆกับ I Love Lucy
คือ
อ่ะ ขึ้นรูปไปดู
อ่า
อ่า โชว์รูปเลย
นี่คือ
เหมือนเลย
ซิทคอมสมัยนู้นจริงๆครับ
เป็นแบบนี้เลย นี่คือเรื่องนี้เลย setting ฉาก
ครับ
อารมณ์ บรรยากาศใช้คำนี้
ครับ
vibe vibe เหมือนเลย
<chuckles> ครับ
เหมือน I Love Lucy เลย อีกเรื่องหนึ่งก็คล้าย
อืม ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คล้าย ชื่อเรื่องว่า The Dick Van Dyke Show
อือฮึ
Dick Van Dyke Show นี่ก็ยุคเดียวกัน
ยุคเดียวกัน
ห้าสิบ หกสิบ
อือฮึ
แบบนี้เลย
เหมือนเลย
เหมือนเลยใช้คำว่าเหมือนเลย อันนี้คือเหมือน reference มา
ครับ
เหมือนตั้งใจ homage จากสองเรื่องนี้มาเลยสำหรับตอนที่หนึ่งนะ
อืม
ย้ำว่าตอนที่หนึ่งตอนเดียว
ครับ
คือเป๊ะ Dick Van Dyke Show กับ I Love Lucy นี่คือใช่เลย
อือฮึ
บรรยากาศนี่คือเป๊ะอะ
อือฮึ
ก็เลยต้องชม Marvel ว่าโอ้โหไฟกี้ คุณกล้ามาก <laughs> คือคุณแบบ
ครับ
คือเห็นใน trailer เนี่ยก็เห็นแล้วนะแต่ไม่คิดว่าจะเอาแบบทั้งตอน
เห็นแล้ว ทั้งตอนขนาดนี้ ใช่
ยี่สิบสาม นาที
คิดว่าจะเป็นแค่มุก แต่นี่ไม่ใช่
เออคิดว่าคิดว่าจะเล่นมุก
ใช่
ยี่สิบสาม นาทีนี่คือ จบเลยอะเริ่มยันจบอะซิทคอมอะทั้งตอน
ครับ ใช่
คือ narrative การเล่าเรื่องอะไรเนี่ย คือเหมือนวันด้ากับวิชั่นเนี่ย เล่นซิทคอมอยู่
ใช่
เล่นซิทคอมให้เราดู
ใช่
คือไม่ใช่ไม่ใช่เป็นซีรีส์ปกติ
อ่าฮะ
ไม่ใช่เป็นหนังหนังใหญ่ คือเล่นเล่นซิทคอมให้เราดูเลย
ครับ
คือช็อกเลยว่าแบบว่า Marvel เอาจริงเหรอวะ <laughs> เอาแบบนี้จริงเหรอ
ใช่ ครับ
อ่า แล้วทีนี้เราเข้าไปดูรายละเอียดเลยนะ
อ่าโอเค
อ่า เจาะรายละเอียดเลย อ่านี่อันแรกเลย โอ้โห คือแค่โลโก้นี่ก็เจ็บปวดละ ขาวดำ
อ๋อใช่ใช่ใช่
Marvel Studio ขาวดำ คือกล้าๆกันแบบนี้เลย
ไม่ตอนเลือกตอนแรกมันเป็นสีนะ
ตอนแรกเป็นสีก่อน
แต่อยู่ดีๆก็ตัดเข้าขาวดำปุ๊บ
โอ้ย ตอนเพลงโลโก้เข้านะ แทน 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 นี่ โอ้โหขนลุก
คิดถึงเลยคิดถึงเลยว่าแบบว่า
ปีครึ่ง
ไม่ได้ดูมานานแล้ว
สิบแปด เดือน ขนลุก
ใช่ใช่ใช่เอาขนลุกตามเลยบิวแต่ขนลุกตามเลย
โอ้ย มาแล้ว กลับมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ปุ๊บกลับมา โอ้โห ขาวดำ
พอขาวดำปุ๊บเอ๊ะอะไรคือขาวดำ
เริ่มงงแล้ว เข้าไปอ๋ออันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นกิมมิค
ครับ
อันนี้ยังไม่เฉลย
อ่าฮะ
เป็นเหมือนซ่อนความในอยู่ว่า เดือนสิงหาคม
วันที่ยี่สิบสามเนี่ย
มีอะไรเกิดขึ้น
อ่าฮะ
ทั้งวันด้าทั้งวิชั่น นึกไม่ออกทั้งคู่เลย
อ่าฮะ
ไม่รู้เลยว่า anniversary อะไร
มีรูปหัวใจอยู่
มีรู้จะก็เลยเดากันว่าน่าจะเป็นครบรอบอะไรสักอย่าง
ครบรอบอะไรสักอย่างอ่า
ไม่รู้
ครับ
ไม่เฉลยด้วย
ครับ
ข้ามไป <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยทีนี้
เออ เขายังไม่เฉลยเรา เราก็ผ่านไปอ่ะ
ครับ ครับ
คุณป้าข้างบ้านมาแล้ว
มาละ
ที่เราพรีวิวไปตอนที่แล้วใครยังไม่ได้ดู
ครับ
ย้อนกลับไปดู
ใช่ใช่
อยู่ใน channel เรา
ใช่
ย้อนกลับไปดูเลยครับ เป้บัม ย้อนไป พรีวิว แอกเนส
ใช่
อ่า คุณป้าแอกเนสมาแล้ว เป็นเหมือนคุณป้าที่แบบว่า ขอโทษนะ ขอใช้คำแบบ เหมือนแสลนแสลนนิดนิด แสลนแต่นิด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 มาแบบ อื้ออื้ออื้อคุยเพื่อนบ้านใหม่ย้ายมา อะไรกันนี่เหรอ อะไรกันนี่เหรอ คือมาแบบว่า สอดส่อง สอดส่อง
ใช่ใช่ใช่
มาแสลนแตนเลย มาแสลนแตนเลย คือชีเป็น character ประมาณนั้นเลย
ครับ
ในเรื่องนี้ และก็ยังเหมือนเดิม ไม่เฉลยเลย
ใช่
แนะนำเฉยๆ ว่าเป็นข้างบ้าน บ้านหลังขวานะจ๊ะ อ่า
ขวาเขาใช่ไหมที่เขาบอกขวาเขานะไม่ใช่ขวาผม
ขวาเขาไม่ใช่ขวาเรานะจ๊ะ อ่า แต่ว่ามาแล้ว แอกเนส แล้วก็ อ่ะ อันนี้ตัวละครใหม่
ครับ
ใน trailer เห็น
อือฮึ
เป็นเจ้านาย
ครับ
ของวิชั่น
ใช่
อ่า ชื่อว่า แป๊บนึงนะครับ ขอดูโพยก่อนลืม
ฮาร์ด
มิสเตอร์ฮาร์ท
อาร์เธอร์
อาร์เธอร์ ฮาร์ท
โอเค
อ่า คุณอาร์เธอร์ ฮาร์ท เนี่ย
<laughs>
เป็น boss ของวิชั่นเป็นเจ้านายของบริษัทที่วิชั่นทำงานอยู่
ใช่ครับ ครับ
อ่า อันนี้คือ character ใหม่ ไม่รู้มาตอนเดียวไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อือฮึ
<laughs> หายไปเลยก็ได้ อ่า ติดตามต่อ อ๋อ อันนี้ อันนี้ชอบ
อ่า
ตัดโฆษณาเข้ามาในซีรีส์โอ้โห
อ่าฮะ
บ้าไปแล้ว
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นมุกโฆษณา
เออ
โอเคก็เป็นมุกโฆษณาจริงๆแต่ว่าซ่อนอะไรไว้อีก
คือกล้า อ๋อ แล้วกล้าแทรกเข้ามาในซีรีส์เลย คือในซิทคอมเนี่ย มี commercial เลยอ่ะคือมีโฆษณา
อ่าฮะ
ad มี ad เลย มีเปิด ad เลย
อ่าฮะ
เปิด ad มาแบบ เราก็เอาเฮ้ย โอ้โห เอางี้เลยเหรอ เป็นเครื่องปิ้งขนมปังครับ
ใช่
Toaster รุ่น สองพัน
รุ่นสองพัน
โอ้โหห้าวๆเลยคือแบบ
รุ่นอนาคตมาก
อนาคตล้ำๆเลยอ่ะ และที่ตรงนี้ขอเจาะหน่อย
ได้
เพราะว่ามันจะมี missable detail
ว่า
คือถ้าคุณดูรอบแรกผ่านไปเนี่ยอาจจะไม่เห็น
อาจจะไม่รู้สึก
อาจจะไม่ได้ยิน อาจจะแบบผ่านแล้วผ่านเลย
อ่า อ่า
เราเจาะให้ครับ
ครับ ดูที่จุดสีแดงด้วย
อ่ะมันมีจุดตรงกลางอยู่
ใช่
คือทั้งเรื่องเนี่ยเป็นขาวดำทั้งเรื่องเลย
แต่ทำไมจุดตรงนี้
ซีนเฉพาะดอกนี้เลย
อ่าฮะ
ไฟที่มันแวบแวบกระพริบส่องออกมาเนี่ย ตรงกลมๆตรงกลางเนี่ย เป็นสีแดง
ทำไมพลาดหรือเปล่า
ไม่พลาดแน่นอนครับ ผมมั่นใจว่าระดับ Marvel Studio ระดับ Kevin Feige นี่ไม่มีหลุด ผมว่าเป็นเป็นติ่งไว้ ติ่งงอกให้คนดูเนี่ย สงสัย
เดี๋ยวคงต้องมีเฉลยอะไร
น่าจะมี
หรืออาจจะพูดถึงทีหลัง
อาจจะมี หรือเป็นแบบให้ให้คนมาเถียงกันเล่นๆแบบเราเนี่ย <laughs> คุณงงใช่ไหมผมก็งง เอ
<chuckles>
องงเหมือนกันอะว่าเฮ้ยทำไมมันขาวดำทั้งเรื่องเลย
อืม ทำไมตรงนี้แดง
สีเดียวเลยที่ออกตอนเนี้ยคือเป็นสีแดงตรงนี้มาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ รอดูกันดีกว่า
อ่า แล้วก็เฉลยแล้วว่าไอ้เครื่องปิ้งขนมปังนี่คือของสตาร์ค
ใช่ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นอยู่
อ่า จะมีทั้งบนเครื่องปิ้งเลย แล้วก็มีไอ้คำโปรยอยู่ข้างล่าง มุมขวาล่าง
ใช่ครับ ใช่
Stark Industry เลย
แน่นอน
คืออันนี้รุ่นรุ่นพ่อโทนี่
รุ่นพ่อแน่นอน
คุณคุณฮาวเวิร์ด
ฮาวเวิร์ด
ฮาวเวิร์ดสตาร์คนะครับ
ครับ
โอ้โห ผลิตเครื่องปิ้งขนมปังนี้ อันนี้แบบ Easter egg Easter egg เล็กๆ Stark Industry Toaster สองพัน Toastmate
นี่ไงเต็มเต็ม
Toastmate สองพัน ครับ
<chuckles>
อ่า แล้วโอ้โห อันนี้ อันนี้ซีนนี้ฮาซีนนี้ฮาคลืน ตอนดูรอบแรกนี่แบบว่า โอ้โห บ้าไปแล้ว
<chuckles>
<laughs> คือเป็นซีนที่ที่วันด้าเขาแต่งตัวแบบเซ็กซี่นิดนึง เตรียมเอาใจวิชั่นเต็มที่เลยโอ้โหต้อนรับกลับบ้าน
ครับผม ครับ
อ้าว เจ้านายวิชั่นมาซะงั้น อ้าว
อ่ะฮะ
ก็เลยแบบแก้มุก แก้มุก วิชั่นเขาก็เลยอ้างว่า อ๋อ ชุดแบบเนี้ยมันเป็น tradition ของชาวโซโคเวีย อ๋อ ชาวโซโคเวียเนี่ยเขาทักทายกันแบบนี้
ถ่ายกันแบบนี้
แต่งตัวแบบนี้นะ เดี๋ยวไปยืนข้างหลังปิดตา กลับมาบ้านแล้วนะจ๊ะ คือ Sokovian ทักแบบนี้
ครับ
อันนี้คือวิชั่นแก้ตัวกับเจ้านายเขาครับ
ครับ เป็นมุกสด
แก้มุก เป็นมุกสด improvise
อือฮึในนั้นครับ
วิชั่นด้นสด
ครับ
โอ้โห เป็นแบบว่า Sokovian greeting โอ้โห
เป็นมุกที่ใช้ได้
อ่า พอพูดถึง Sokovian
ครับ
greeting
ครับ
แปลว่าวิชั่นเนี่ย รู้ข้อมูลของวันด้าอยู่
ครับผม
อ่า ว่าเป็นชาวโซโคเวีย
ใช่
ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลจริงใน MCU
ใช่ใช่ใช่
วันด้ากับเอ่อควิกซิลเวอร์เนี่ย
อ่ะฮะ
สองคนเนี่ย นามสกุลแม็กซิมอฟ
ครับ
เป็นโซโคเวียทั้งคู่
ครับ
ภาคอัลตรอน
ใช่
Avengers Age of Ultron
ใช่
ที่โซโคเวียโดนอัลตรอนน่ะถล่มลงมา
ครับ
ที่ทุ่มลงมาเป็นอุกกาบาต
ยกลอยยกลอยขึ้นไปก่อนอ่า
ยกแล้วก็ทุ่มลงมาอ่า แปลว่าวิชั่นเนี่ยรู้ว่าวันด้าเนี่ยมาจากโซโคเวีย
อือฮึ ใช่
อ่า ต่อครับ ปึ๊บ
อืม ซีนนี้
ซีนนี้ คืออันเนี้ยให้เห็นเลยว่า วันด้าในโลกเนี้ยอ่ะขอพูดถึงโลกนี้ เราจะใช้คำว่าเอ่อหมู่บ้านเวสต์วิล คือโลกเนี้ยต่อไปนะครับ เราจะเรียกว่าหมู่บ้านเวสต์วิล
Westview อ่า
คือเป็นอะไรก็ไม่รู้
อ่ะฮะ
เรายังไม่เคลียร์
เป็นมิติหรือเป็นอีกโลกหรืออะไรยังไม่รู้เรายังไม่รู้อืมโอเค
ยังไม่รู้ เพราะว่า <coughs> ที่ปฏิทินเนี่ย เขียนอยู่
อ่าฮะ
อ่า มันมีชื่อหมู่บ้านอยู่
ครับ
ที่ปฏิทินที่เราดูตอนต้น
ครับ
เวสต์วิล
ครับ
และเท่าที่ดูจาก trailer เนี่ย คืออาจจะเป็นโลกเราเนี่ยแหละ
อือฮึ
เพราะว่าใน trailer เนี่ยมันจะเหมือนมี barrier อยู่
อ
ครือบอยู่
มอือฮึ
ครอบหมู่บ้านเลย เป็นพลังทรงครึ่งวงกลม
ครับ ครับ
ครอบอยู่ แล้วจะมีซีนที่ อันนี้พูดถึง trailer นะครับพูดถึง trailer มันจะมีซีนที่โมนิก้าเนี่ยกระเด็นหลุดออกมา
ครับ อืม
หลุดออกมาจากเวสต์วิล
เหมือนโดนพลังนี้ผลักออก
มา ผลักออกมาปึ้งเด้งปุ๊บทะลุ
อืม
barrier ออกมา มาสู่โลกปัจจุบัน
ครับ
มาสู่โลกจริง
อือฮึ
ที่มีหน่วยกองทหารที่เรายังไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหนอะไรยังไง
อ่าฮะ
เหมือนเข้ามาช่วยโมนิก้า
ครับ
แปลว่าไอ้สิ่งไอ้โดมที่ครอบอยู่เนี่ย พลังของใครยังไม่รู้
อืม
แต่เท่าที่เรารู้ ตอนเนี้ย คือเหตุการณ์ที่เราดูมาทั้งหมดในตอนที่หนึ่งเนี่ยคือไม่ปกติ
ครับ
คือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ใช่เหตุการณ์บนโลกปกติ ไม่ใช่หนังย้อนยุค ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ซีรีส์ย้อนยุค
อืม ใช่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 
เป็นซีรีส์ปัจจุบันเนี่ยแหละแต่เหตุการณ์เนี่ยเขาอิงซิทคอมเฉยๆ
อือฮึ
เขาเอาซิทคอมยุค ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยมา homage เฉยๆ
ครับ
แต่มันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ
ใช่
แต่ว่าในเวสต์วิลเนี่ย สิ่งที่เราเห็นแน่ๆเนี่ยวันด้ามีพลัง
อ่ะ มีพลังแล้วอืม
เหมือนเดิม เหมือนโลกจริง
ครับ
คือเสกเครื่องครัว เสกนู่นเสกนี่เสกนั่นลอยลอยลอยเสก lobster กระเด็นออกจากบ้านกระเด็น เสกอ้าวเผาไก่ ไก่ไหม
อ่ะฮะ
เสกปุ๊บย้อนเอาไก่กลายเป็นไข่ซะอย่างนั้น
ย้อนมากเกินไป อ่า เป็นมุก
คือ
อ่า
คือมีพลัง
ครับ
วิชั่นเนี่ยก็มีพลัง
ครับ
ก่อนออกไปทำงานเปลี่ยนหน้าตัวเองได้
อืม อืม
วิ่งคุณวิชั่นคะอย่าลืมเปลี่ยนหน้าก่อนออกไปทำงานสิคะ
ครับ
วิ่งเลย คือมีพลังทั้งคู่
ครับ
เห็นเลยว่าวันด้าเนี่ยมีพลัง อ่าไปต่อนะครับ อ่ะวิชั่นก็มีพลัง
อืม
เพราะมันจะมีซีนที่เจ้านายของวิชั่นเนี่ย คุณอาร์เธอร์ฮาร์ตเนี่ย เหมือนติดคอ
ครับ
อาหารติดคอ
ครับ
ออเลซีนเนี่ยเดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึง ต้องชมนะผู้กำกับเลย
ครับ
ว่าเฟี้ยวมาก
ครับ
จากเป็นภาพเหมือนซิทคอมสนุกสนานใช่ไหมครับ
ครับ
ห้าสิบ หกสิบขาวดำก็จริงแต่เหมือนแบบเป็น
ครับ
feeling แบบ vibe แบบร่าเริงอะร่าเริง
อือฮึอือฮึ
แต่พอมาซีนนี้ปุ๊บทุกอย่างเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเป็น
cinematic เนี่ยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
เลนส์กล้อง contrast ของแสง การจัดแสงทุกอย่างเนี่ย มันดูทึมขึ้น
มืดขึ้น
มืดขึ้นแล้วมันดูแบบ horror เลย
ให้ดูตื่นเต้นขึ้นอีก
เป็นหนัง thriller horror เลย
อือฮึ
คือซีนนี้ตั้งใจโชว์เลยว่า เฮ้ย เราโชว์นะ
อือฮึครับ
ว่าเปลี่ยน feeling ตึ๊กอย่างนี้เลยอ่าฮะนี่คือแบบ โอ้โห detail อ่ะ ของ Marvel Studio เขาไม่ธรรมดา
ครับ
ต้องใช้คำนี้คือผู้กำกับเจ๋งมาก
ขนาดขาวดำอยู่แล้วยังทำให้รู้สึกว่า ทึบ
ใช่ทำได้ยังไง
น่ากลัวกว่าเดิมได้อีก
คือไม่จำเป็นต้องเล่นเรื่องสีเรื่องอะไรเลย
ครับ
นี่คือขาวดำเหมือนเดิม
สุดยอดนะสุดยอดนะครับ
เปลี่ยนโทนใช้วิธีเปลี่ยนโทน เปลี่ยนมุม คือทางเทคนิคทาง cinematic
ครับ
คือแบบโหเจ๋งมาก อันนี้คือแบบชอบจริง คือเฟี้ยวมาก อ่ะและซีนนี้เห็นชัดเลยว่าวิชั่นเนี่ยล้วงคอเจ้านาย คือมีพลัง
โดยใช้พลัง ครับ
เห็นแล้วว่าวิชั่นเนี่ยมีพลัง
ครับ
วันด้ามีพลังเหมือนโลกปกติ
ครับ
ในเวสต์วิววันด้ามีพลัง
อือฮึ
วิชั่นในเวสต์วิวมีพลัง
มีพลัง
และเป็นเป็นความลับที่ไม่อยากบอกเจ้านายด้วย
อ้าวใช่
ห้ามให้เจ้านายรู้ห้าม
ไม่บอกใครเลย
ห้ามให้คนในหมู่บ้านรู้
อืม ครับ
ว่าคู่แต่งงานคู่เนี้ย
ไม่ปกติ
ไม่ปกติ
อือฮึ
และก็ที่รู้อีกอย่างหนึ่งชัวร์ๆคือวิชั่นรู้ว่าวันด้าเนี่ยเป็นโซโคเวียเป็นชาวโซโคเวีย
ครับ ครับ
อ่า อันนี้ที่รู้นะที่รู้นะจำไว้ก่อน อ่าต่อปั๊บ <laughs> อ๋ออันนี้ชอบ อันนี้คือแบบว่าวู้ <laughs> อันนี้คือ
เป็นการขยี้มุกที่
โอ้โห
ฮามากครับอันนี้
กวนโอยมาก
ครับ
คือนักแสดงคนนี้อ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อน นักแสดงคนนี้คือเขาเป็นเจ้าแม่ซิทคอมอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
ในในโลกจริงเนี่ยคือเล่นเรื่อง
ครับ
That seventy Show ผมดูจบทุกซีซั่นเลย
อะฮะ
ดูครบทุกตอนชอบมาก
อืม
That seventy Show
ครับ
เป็นเจ้าแม่เลย คือเรื่องซิทคอมเนี่ย
อืม
ชีเนี่ย เจ๋ง
ครับ
เล่นเนียนอะเล่นเนียน
ครับ
เขาก็เลยเอามาขยี้มุกซะ
ครับ
ว่ากลับแล้วนะจ้าวันด้า <laughs> เป็น Sokovian greeting
ครับใช่
การทักทายแบบชาวโซโคเวีย คือเชื่อ เชื่อแล้วก็อ่ะ อุ๊ย เรียนวัฒนธรรมมา
เอามาลากับ ใช่
โอ้จำวัฒนธรรมมาปุ๊บทำทันทีใช้เลยอ๋อพูด
ใช้เลย มุกดีครับ
พูดถึงนักแสดง
ครับ
นักแสดงชายเหมือนกัน
เหมือนกัน
ที่เป็นเจ้านายของวิชั่น
ครับ
คนนี้ก็เป็นเจ้าพ่อซิทคอมเหมือนกัน
ครับ
คือนักแสดงแบบ comedy
ครับ
คือ Marvel Studio เนี่ย casting ดาราเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับผม
คือเลือกมาแบบตัวจี๊ด
ตัวเอ้เลย
ตัวเอของทางอเมริกันเขาคือแบบเห็นปุ๊บรู้ปั๊บรู้ยี่ห้อเลย
ครับ
เหมือนของเราแบบเอานักคอมมาเงี้ย เรารู้แล้วฮาแน่ๆ
ฮาแน่ ๆ ครับ
คือ casting เขาจังมาก
ครับ
อ่า ไปต่อปั๊บ
<chuckles>
คือแบบถึงบอกไงว่า Marvel Studio ขอโทษนะ มึงกล้าที่ <laughs> กล้าที่ <laughs> โอ้ยซิทคอมอ่ะ คือไอ้ lobster ที่ลอยไปเมื่อกี้ มันมาติดประตูบ้าน
วิชั่นหาตั้งนานไม่เจอ
โอ้ยสั่งวิชั่นไปหาซิอยู่ไหนหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
มันมาแปะอยู่ประตูหน้าบ้านทั้งนั้น คุณภรรยาของเจ้านายวิชั่นเขาเลยเล่นมุกเป็น โอ้ยนี่มัน door knocker เหรอครับตอกตอกตอกคือที่ใช้เคาะประตูบ้านของฝรั่งเขาจะมี
ใช่ ครับ
เป็นเหมือนไอ้เหล็กใช่ไหมครับ วงกลมๆที่ใช้แบบต๊อกต๊อกต๊อกอาบ้านสมัยก่อน
ใช่
อุ้ยทำไม door knocker บ้านนี้แบบว่าไฮโซอย่างงี้ <laughs> เป็น lobster โอ้โห คือแบบกล้าจริง Marvel คุณแบบใจถึงมากใจคุณเกินร้อย อ่า ตอนหนึ่งแค่นี้เลย
ครับ
คือแทบจะไม่ยังไม่เข้าเรื่องอ่ะ ใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
อ่า คือเหมือนแบบ โชว์โชว์เหนือก่อน
อือฮึ
โชว์ว่า เฮ้ย เราทำซิทคอมนะจ๊ะโอ้
ครับ
โห คือแบบจับวันด้ากับวิชั่นมาเล่นซิทคอมให้เราดูอ่ะ
อือฮึ
คือแบบเจ๋งอ่ะ เจ๋งมากคือฉีกกฎประเพณีทุกอย่างของทีวีซีรีส์ Marvel เลย
ใช่
คือเป็นเรื่องแรกที่ทำแบบนี้เลย ไม่ซ้ำเรื่องอะไรเลย
ใช่
เรื่องที่หนึ่งที่กล้าทำแบบนี้ คือช็อกจริงๆว่าแบบ เฮ้ย โอ้โห คุณแบบเกินร้อยว่ะ
ครับ
ใจถึงมากอ่ะ อ่ะ แล้วก็มีอีกซีนหนึ่ง โอ้โห ซีนนี้คือเด็ด
อืม
เด็ดจักเจี๊ยกจุกจิ๊กเลย คือตอนดูครั้งแรกที่แบบ โอ้ my god <laughs> คือแบบ หุยเฟี้ยวอ่ะ เออ พูดถึงอีกเรื่องหนึ่ง aspect ratio คือหมายถึงความกว้างหน้าจอคุณบัมนึกถึงไอทีวีเก่าๆแล้วก่อนไหมสมัยก่อนอ่ะ
อ่ะ ครับผม ครับผมจะเป็นสี่ต่อสาม
อ้วนๆอ่ะ
ใช่
ผมก็มีคุณก็ต้องมีต้องใครที่แบบอายุเยอะๆหน่อย
อ่ะฮะ อ่ะฮะ ครับ
เด็กยุคใหม่จะไม่ไม่รู้จักละเออทีวีอ้วนๆนะน้องนะ
ไม่รู้จักแล้ว
ที่มันแบบว่าอ้วนๆ
ตู้ปลาตู้ปลา
เออ มันจะเป็นจอ สี่สาม
สี่ต่อสามครับ
อัตราส่วนจอสี่สาม
ไซส์ใช่ไซส์จอ
ทั้งเรื่องเนี่ยเป็น
ครับ
สี่สาม หมด
ครับ
เพราะว่ามันเป็นย้อนยุค
ใช่
อ่า มันเป็น ห้าสิบ มันเป็น สี่สาม ขาวดำหมดเลย
ครับ
พอมาถึงซีนนี้ปุ๊บ ขยายครับเป็น สิบหกเก้า
เป็นไซส์ปกติเท่าดูกันสมัยนี้สมัยนี้ครับ
เป็น widescreen และมีสี
แล้วมีสีแสดงว่า
เนี่ยเหตุการณ์ปกติบนโลกปกติของ
ใช่
MCU แล้ว
ครับ
อันนี้คือโลกสมัยนั้นปัจจุบันนี้ของ MCU แล้ว
ครับ
และเป็นคนเหมือนมีมอนิเตอร์อยู่
มอนิเตอร์ดูสองคนนี้อยู่
ดู ดูดูซีรีส์นี้อยู่
ครับ
ดูซิทคอมนี้เหมือนเราอยู่
<chuckles>
คือซีนนี้นะ บอกตรงๆเลยนะครับว่างง
ครับ
<laughs> ไม่รู้เรื่อง แต่ที่เราสังเกตเห็นจะมีสองจุดนะครับ สองจุด บนจอมอนิเตอร์ซ้ายที่เป็นคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่
เห็นโลโก้ไหม
เห็นดาบไหมจ๊ะเห็นดาบไหมจ๊ะ
เห็นโลโก้ไหมครับ
คืออันนี้เรา preview ไปแล้วใครที่ยังไม่ดูยังไม่ได้ดูเรา
ครับ
preview ย้อนไปดูได้
ได้
ช่องเราไปดูไปดู
ครับ
จะได้รู้ว่าหน่วยซอสอ่ะคืออะไร
ครับ
อ่าเรา preview ไปแล้วเต็มๆเลย
ใช่
ถูกด้วย เป๊ะเลย
<chuckles>
แล้วก็ที่สมุด สมุดจดโน้ตบุ๊กตรงกลาง
ครับ
อ่ะ
โลโก้เดียวกัน
ดาบ เห็นดาบไหมจ๊ะ เห็นดาบไหมจ๊ะยายบะมาแล้วครับ
โลโก้ <chuckles>
ดาบพิฆาตมาแล้ว
ครับ
หน่วยซอสนี่ถึงบอกว่าสำคัญมาก
ครับ
กับ WandaVision ตอน preview เราย้ำแล้วย้ำอีก
อ่าฮะ
ว่าหน่วยซอสเนี่ยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเป็นเรื่อง แต่ว่าหน่วยซอสเนี่ยในความเป็นจริงอ่ะคือหน่วยของคนดี
ครับ
น่าจะ
น่าจะ
น่าจะเป็นหน่วยของฝั่งฮีโร่
ครับ
ของฝั่งพระเอก
ครับ
แต่ทำไมมามอนิเตอร์ล่ะ
ครับ
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้แน่นอนจากตอนหนึ่ง
ครับ
จากตอนจาก trailer เนี่ยเรายังไม่แน่ใจ
อือฮึ
แต่พอดูจบตอนหนึ่งปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยชัวร์แล้ว
ว่า
พลังที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่วันด้าทำตัวเอง
อ่าใช่
เพราะว่ามันมีตอนที่เจ้านายของวิชั่นเนี่ย ถามวันด้าอยู่
ถาม
กับภรรยาของเจ้านายวิชั่น
ครับ
เหมือนแบบว่าชวนคุย
ครับ
เธอมาจากไหนจ๊ะ
ครับ
ย้ายมาจากไหนจ๊ะเนี่ย ที่เพิ่งเข้ามาอยู่หมู่บ้านเวสต์วิลของเรา
แต่งงานเมื่อไหร่
คบกันมากี่ปีแล้วจ๊ะ
อ่าฮะ
เป็นยังไงอะไรแล้ววันด้า blank ไปเลยครับ
ครับผม
เหมือนช็อต
เหมือนไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหน
คือเหมือนความจำหายไปเลย
ครับ
blank
วิชั่นก็เป็นด้วย
เอาวิชั่นก็นึกไม่ออก
ครับ
แต่วันด้าเนี่ยกล้องเนี่ยเขาจะ ซี ยู close close up ที่วันด้าเนี่ย
อ่า ฮะ เน้นที่วันด้าว่า
เน้นที่วันด้าเยอะกว่า
แบงค์ไปเลย
คือตอบไม่ได้สักคำถามเดียวเลย
ครับผม
มาจากไหนตอบไม่ได้
ครับ
แต่งงานกันเมื่อไหร่
ครับ
ไม่รู้คบกันมานานแค่ไหนแล้วตอบไม่ได้
ไม่มีข้อมูลตรงนี้เลย
ไม่มีข้อมูลเลยแปลว่าตรงเนี้ยไม่น่าใช่พลังโดม barrier ที่วันด้าสร้างเอง
ครับ
จะคล้ายๆทฤษฎีมโนอีกทฤษฎีหนึ่ง
ว่า
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเข้าช่วงมโนแลนด์แล้วนะครับ
<chuckles>
มโนแลนด์ดินแดนมโนอ่ามโนเลยเป็นผู้ร้ายอ่ะคนอื่นอ่ะ villain ตัวอื่นอ่ะจับวันด้าเนี่ยมาอยู่ในมิติเวสต์วิลนี้หรือเปล่า
มาขังไว้หรืออะไรสักอย่างไว้
มาขังไว้หรือเปล่า
อือฮึครับ
มาอยู่ในโดม barrier นี้หรือเปล่า
ครับ
แต่ตอนนี้ที่ที่ขัดกับทฤษฎีเนี้ยคือเรางงว่าทำไมหน่วยซอสมามอนิเตอร์ล่ะมัน
หรือเป็นซอสที่ควบคุมวันด้าไว้อยู่
เออมันขัดแย้งกันอยู่
เหมือนตอนสมัยชิลไง
ใช่
ตอนโทนี่สตาร์ก็จับวันด้าไว้อยู่ใน safe house หรืออะไรสักอย่างอ่า
ใช่ใช่คือแยกไว้เพื่อไม่ให้ไปทำอันตราย
ใช่
กับตัวเองและผู้อื่นหรือเปล่า
ครับ หรือเปล่า
หรือเปล่าและอีกประเด็นหนึ่งอ่ะที่อยากจะพูดถึงคือเครดิตตอนจบ
ใช่ เครดิตตอนจบโอ้ยสวยมาก
ทำดีจังเลย
เป็นกราฟิก
เหมือนหนังใหญ่
ครับผม
น้องๆหนังใหญ่เลย
ใช่
คือเครดิตจบนี่เหมือนแบบว่าเหมือนนั่งดูในโรงเลย
ครับผม
ลงทุนจริงๆคือ Marvel Studio เรื่อง detail นี่เขาแบบว่าไม่ธรรมดา
ครับ
อ่ะพูดพูดถึงเรื่อง production
ครับ
พูดถึงเพลงหน่อยมันจะมีธีมตอนต้นหน่อยนึงหน่อยนึงคือธีมนั้นนะผมไปหาข้อมูลมา
อ่าฮะ ครับผม ครับผม
เขาบอกว่าเป็นคนเดียวกับที่ทำให้ Frozen
อือหือ
อ่าหนัง
ดิสนีย์นี่
ดิสนีย์หนังแอนิเมชันของดิสนีย์
ได้อยู่แล้ว
เพราะเขาเป็นบริษัทแม่เดียวกัน
ครับผม
อ่าเขาก็เลยเอาคนที่ทำธีมของ Frozen เนี่ยมาทำให้เรื่อง WandaVision ด้วย
อืม
โอ้โหคือเขาแบบว่า detail เนาะ
ไม่ธรรมดา
เก็บทุกเม็ดเก็บทุกเม็ดอ่ะอันนี้เรามามโนกันต่อเลย
ครับผม ครับผม
มีอีกดอกหนึ่งที่อยากมโนอันนี้เทียบจาก
ครับ
trailer นะเทียบจาก trailer
อ่าฮะ
คือตอนที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นซิทคอมยุค ห้าสิบ หกสิบ ใช่ไหมขาวดำ
ครับ
ถ้าเทียบจาก trailer น่ะมันจะมีซิทคอมเนี่ยที่ไล่มาตามยุคเลยครับ
อ
ของอเมริกันืเขา
ม
เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ คือเล่นตลอด
ครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบตอนที่หนึ่งนะเป็นเหมือนตอนเปิดเรื่อง
ครับ ครับ
คือเหมือนเพิ่งเสกแหวนแต่งงาน
อ่าฮะ
เหมือน newly wed เลย
เพิ่งเริ่มอยู่
คู่แต่งงานใหม่เลยเฮ้ยเราไม่มีแหวนนี่นาเสกมาปลิ้งขึ้นมาเลยคือเนี่ยเหมือนเพิ่งเพิ่งตอนเริ่มต้น
ครับ อ่าฮะ เพิ่งเริ่ม
เป็นคู่แต่งงานใหม่
ครับ ครับ
ถ้าเทียบจากใน trailer เนี่ยที่มันจะมีซิทคอมยุคเจ็ดสิบ แปดสิบมันเนี่ยวันหน้าก็จะเริ่มท้อง
อืม เหมือนเวลาเดินผ่านไปด้วย
เทียบจากซิทคอมในยุคนั้นๆ
ครับ
แล้วก็เทียบจากเหตุการณ์ของ WandaVision
อื
ในไทม์ไลน์
มอืม
อ๋อ
ตอนต่อไปนี้อาจจะขยับ
คือเหมือนเล่นคือเหมือนเล่นมุกว่าอ่ะขยับ
ปีขึ้น
เล่นมุก เอ้ยซิทคอมยุค seventy เหตุการณ์ก็ผ่านไปแล้วไง
อือฮึ
ท้องแล้วไง
ครับ
ซิทคอมยุค eighty อ้าวอุ้มลูกละ
ครับ
อุ้มลูกแฝดละ
อืม
ที่เรามโนไว้นะ อย่าลืมนะวิกแคนกับสปีด
ครับ
ใครที่ยังอยากรู้ว่าวิกแคนกับสปีดคือใคร
กลับไปดู
กลับไปดู preview เราใน channel เรา
ครับผม ครับผม
อ่าอันนี้คือแบบต้องติดตามต่อละ
ครับ
นี่คือท้ายตอนหนึ่งเลย
ครับ
โอ้โห เป็นซีนที่แบบว่า โอ้โห เหมือนโดนต่อย ตุ้ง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 ซอสมาแล้วอ่ะ
Impact Impact ที่สุดเลยซีนนี้
ซอสมาแล้วอ่ะ แต่แบบยังไงต่ออ่ะ ไม่รู้ <laughs> เพราะฉะนั้นนะ อยากดูตอนสองแล้ว
อยากดูแล้ว
เดี๋ยวไปตอนสองเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่า จบเลยดีกว่า
ไปตอนสองเลยดีกว่า โอ้โห
ครับ
ของเราช่องทางเรา ติดตามได้เหมือนเดิมเลย
ครับ
มีอะไรบ้างนะ Facebook
ครับ
Instagram
ครับผม
Twitter
Twitter
TikTok
TikTok
โอ้ยไม่ได้เล่น <laughs> สร้างไว้
แต่มีสร้างไว้แต่มี
มีมีไม่ได้เล่นหรอก
ครับ
อยากให้เราเล่นไปติดตามเรา เดี๋ยวเราอัปเดต
ครับผม
อ่า และสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ ช่องทางของเรา YouTube Channel เป้บัม search ง่ายมาก
ครับผม
ขึ้นมาให้ละปั๊บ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 สุดท้ายนี้ก่อนจากไป อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์
Subscribe กดไลค์กดแชร์
คอมเมนต์ได้ แต่ไม่บูลลี่สวัสดีคร
ไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีคัรับ
บ